สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch.com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาด episode นี้นะครับผมต้องบอกว่าเล่าเหตุการณ์ต่อเนื่องและกันนะครับ จากที่ผมได้เล่าไปแล้วว่า ผมไปเป็นกรรมการตัดสินเรื่องของแผนธุรกิจต่างๆนะครับ แล้วก็มีการให้ comment กับทางผู้เข้ามาร่วมโครงการเนี่ยนะครับ ในมุมมองที่แตกต่างกันนะฮะซึ่ง มีประเด็นหนึ่งที่ผมมักจะเรียกว่าทักนะครับกับคนที่เขากำลัง present อยู่ pitching เนี่ยแหละนะฮะ ซึ่งก็มันเกิดขึ้นจากการที่บางทีนะครับผู้ pitch นะครับ ไอเดียเนี่ยที่บอกว่าเนี่ยนะครับมันเป็นครั้งแรกที่ทำเลยนะครับ เพราะว่า ตลาดเนี่ยยังไม่เคยมีคนทำเลยใช่ไหมครับ หรือบางทีพูดบอกว่าไปสำรวจมาแล้วเนี่ยไม่มีคนทำสิ่งนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยทำนะฮะเพราะคิดว่าน่าจะกลายเป็นเจ้าแรกนะครับที่เรียกว่าบุกมาในเรียกว่าวิธีการแบบนี้ใช่ไหมฮะหรือบางทีก็จะบอกว่าเฮ้ยเนี่ยนะครับเราเป็นคนแรกที่คิดวิธีการนี้ขึ้นมา เราเป็นคนที่ทำเนี่ยนะครับไม่เหมือนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่ง มันก็ไม่ได้บอกว่าผิดนะครับมันก็เป็นสิ่งที่ผมมักจะได้ยินบ่อยๆเวลาที่คนมาเล่าเรื่องธุรกิจให้ฟังนะบอกว่าอ๋อเนี่ยนะครับผมเป็นธุรกิจที่เพิ่งคิดขึ้นมาไม่เหมือนใครไม่มีใครทำเป็นสินค้าชิ้นเดียวที่อยู่ในตลาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยไอ้คำว่าเป็นคนเดียวเป็นคนแรกหรือไม่มีใครทำเนี่ยนะครับผมมักจะทักกลับไปว่า มันจริงเหรอว่าไม่มี <laughs> มันจริงเหรอว่าไม่มีนี่คือเรื่องที่หนึ่งนะครับหรือว่ามันมีแต่คนไม่รู้ใช่ไหมครับ หรือต่อให้ไม่มีเนี่ย เราเลยถามไหมว่าทำไมมันไม่มี ที่มันไม่มีเพราะไม่เคยมีใครสามารถทำได้ ถ้าเกิดไม่เคยมีใครสามารถทำได้ อันเนี้ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีกับธุรกิจคือแบบว่าธุรกิจเนี่ยมีศักยภาพในการทำสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้ใช่ไหมอันนี้ก็แปลว่าโอเคนะครับคุณอาจจะกลายเป็นคนที่คิดค้นนวัตกรรมใหม่ขึ้นมาแล้วก็สามารถตอบโจทย์ได้นะครับโดยที่คนอื่นไม่สามารถแข่งขันกับคุณได้นั่นเองอันนี้ก็มองเป็นเรื่องดีนะ แต่บางครั้งผมก็จะถามกลับว่าหรือจริงๆเขาทำได้แต่เขาเลือกที่ไม่ทำ ซึ่งถ้าเลือกจะไม่ทำเนี่ยต้องกลับมาถามว่าทำไมไม่ทำ ไม่ทำเพราะว่า ทำแล้วไม่ work หรือ เป็นสิ่งที่ลูกค้าไม่ต้องการคือหมายความว่าไอ้สิ่งที่ธุรกิจอ้างว่าฉันสามารถทำได้คนเดียวหรือเป็นคนแรกที่ทำอะไรเงี้ยเป็นต้นจริงๆลึกๆเลยคือมันมีคนทำมาก่อนแล้วแต่เขาทำแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จ หรือเขาเรียนรู้แล้วว่านี่คือสิ่งที่ลูกค้าไม่ต้องการใช่ไหมฮะเขาก็เลยไม่ทำ ซึ่งอันนี้มันคล้ายๆกับอะไรไหมครับเหมือนกับที่บางคนจะเคยได้ยินนิทานนะครับเป็นนิทานไม่ใช่นิยายเป็นนิทานว่าด้วยเรื่องของที่แบบว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยนะครับเขาไปสำรวจเกาะใช่ไหมแล้วก็เจอ ว่าเกาะเนี้ยนะครับไม่มีใครใส่รองเท้าเลยใช่ไหมครับนะครับแล้วก็มีคนบอกว่านะครับอุ้ยเนี่ยมันเป็นโอกาสมากเลยคือไม่มีใครนะครับยังไม่มีใครใส่รองเท้าเลยแสดงว่าถ้าเกิดเอารองเท้ามาขายปุ๊บเนี่ยเราจะรวยมากๆเพราะว่า มันเป็นโอกาสที่พวกเขาเนี่ยจะได้ซื้อรองเท้า แต่ในมุมหนึ่งเนี่ยมันก็มีภาคต่อว่าหรือบางที มันอาจจะเป็นการบอกว่า คนเกาะเนี้ยไม่คิดจะใส่รองเท้า คือต่อให้มีรองเท้าเขาก็ไม่ใส่ ใช่ไหมนะ มันต้องคิดต่อไปเรื่อยๆนะครับว่าบางทีการที่ไม่มีคนทำเนี่ยมันไม่ได้แปลว่า คนอื่นเขาคิดไม่ถึง บางทีมันคิดแล้วแต่คิดแล้วไม่ work นะฮะ อย่างไรก็ตามตรงนี้เนี่ยผมก็บอกว่า มันไม่ได้แบบมันเป็นคำตอบตายตัวนะคือมันไม่ใช่มีแค่ขาวกับดำอะไรอย่างงี้ไม่ใช่บางทีมันอาจจะเกิดขึ้นหลายอย่างเช่นคนก่อนหน้านี้คิดได้แต่ทำได้ไม่สำเร็จหรือทำแล้วมีปัญหาอะไรบางอย่างเลยไม่สามารถที่ทำให้เกิดธุรกิจได้ คือการที่เราบอกว่าคนก่อนหน้านี้คิดได้แต่เจ๊งเนี่ยนะฮะมันอาจจะเป็นเพราะว่า เขามีศักยภาพไม่พอหรือเขาเดินอะไรมาอย่างผิดทำให้ ธุรกิจของเขาไม่ประสบความสำเร็จใช่ไหมครับซึ่งตรงนั้นเราต้องเรียนรู้แล้วก็ไปแก้ไขนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราเห็นนะครับไอ้สิ่งที่เราบอกว่าไม่มีคนทำเนี่ยผมถึงบอกว่าลองไปคิดดีๆลองไปทำการบ้านดีๆนะครับว่าไอ้ที่ทำเนี่ยนะครับมัน work จริงๆใช่ไหมมันแก้ปัญหาให้ลูกค้าใช่ไหมนะครับและเป็นสิ่งที่ลูกค้าเนี่ยต้องการใช่หรือไม่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราอยากทำแต่ว่าลูกค้าไม่ต้องการใช่ไหมเพราะชีวิตจริงของผมเองเนี่ยผมก็มีเยอะนะสิ่งที่ผมแบบว่า ผมก็คิดว่าผมทำน่าจะทำเป็นคนแรกๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือเป็นคนที่ บุกเบิกอะไรบางอย่างแต่พอบุกเบิกจริงมันไม่ได้แปลว่าคนจะชอบกับการบุกเบิกนะ <laughs> เพราะว่าไอ้สิ่งที่เราบุกเบิกไปเขาอาจจะไม่ชอบก็ได้นะแล้วเขาก็แบบบอกว่าแบบ คุณแก่ทำเพราะคุณแก่ชอบอะแต่ผมไม่ได้ชอบแล้วผมก็ไม่เห็นว่ามันเป็นประโยชน์ตรงไหนก็กลายเป็นว่าเสียเปล่าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าติดกับดักนะฮะ เล่าเรื่องนี้ให้ฟังไว้เพราะว่าต้องบอกว่ามีนักธุรกิจหลายคนเจ้าของกิจการหลายคนเนี่ยชอบบอกว่าเนี่ยเราทำคนแรกเราไม่เคยมีคนทำมาก่อนเราเนี่ยนะครับเห็นโอกาสอะไรเงี้ยคือเห็นโอกาสคือคำว่าเห็นโอกาสที่ว่าเนี่ยอยากให้เห็นโอกาสว่ามีคนอยากซื้อแต่ยังไม่มีคนอยากทำ นะฮะ ใช่ไหมล่ะคือหมายว่ามีตลาดที่คนจะซื้อนะครับแล้วไม่เคยมีคนทำอันเนี้ยผมว่าเป็นโอกาสแต่ถ้าเกิดบอกว่า ไม่เห็นมีคนทำเลยคิดว่าทำแล้วจะมีคนซื้อ อันเนี้ยอาจจะเป็นโอกาส หรืออาจจะกลายเป็นวิกฤตก็ได้นะ <laughs> เพราะฉะนั้นคือต้องฟังกันให้ดีๆนะครับนะฮะเพราะว่าการที่ไม่มีคนทำอาจจะไม่ได้แปลว่าคนอยากได้ก็ได้นะครับอันนี้ก็เรียกว่าเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับเป็นเหมือนเกร็ดที่ผมเอามาเล่ากันใน episode นี้นะแล้วก็ใครคิดเห็นอย่างไรนะครับก็ลองมาพูดคุยกันได้นะครับในชีวิตจริงแล้วก็มีเยอะนะในพวกธุรกิจอะนะครับมันผมสมัยทำงานพวกสมัยก่อนเนี่ย เราเป็นเจ้าแรกเราเป็นคนแรกที่ทำอะไรเงี้ยแล้วมันก็ fail เพราะว่าไอ้สิ่งที่ทำอันแรกเนี่ยไม่ได้แปลว่าคนอยากต้องการนะครับนะฮะโอเคนะครับนั่นก็คือสิ่งที่คุยกันใน episode นี้นะครับและติดตามกัน episode หน้านะครับว่าจะหยิบประเด็นไหนมาคุยกันอีกนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ